สวัสดีครับ ผมนายจตุรงค์ สโรบล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดสนุ่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 รหัส C1015 จากการอบรมหลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนคุณภาพ SMT ของสสวท เพื่อเป็นผู้นำด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ในเรื่องของสมรรถนะแห่งความสำเร็จของผู้บริหารสถานศึกษา ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า ASEAN Competency เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ SMT ที่ผู้บริหารโรงเรียนต้องมีก็คือ ภาวะผู้นำทางวิชาการ โดยทางโรงเรียนของเราได้มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของคณะครู โดยการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสื่อการเรียนการสอน สนับสนุนให้ครูได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง และเทคนิคการสอนที่หลากหลายทันสมัย มีมาตรฐาน เป็นผู้นำในการใช้และปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยปรับให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เพื่อนำมาใช้บริหารจัดการห้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับนิเทศติดตามการเรียนการสอน เพื่อให้ครูได้นำผลการพัฒนาการสอนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งการประเมินผล ทางโรงเรียนได้มีการออกแบบเครื่องมือการประเมินผล ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน มีเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับเนื้อหาวิชาและความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ครบทุกด้าน มีการจัดทำทะเบียนสื่อ เพื่อให้ครูสามารถค้นคว้าแลกเปลี่ยนสื่อกันในโรงเรียนได้ และที่สำคัญ มีการกระบวนการของ PLC มาใช้ เพื่อศึกษาปัญหาของผู้เรียน ด้านการเรียนและการสร้างสื่อนวัตกรรม เทคนิคการสอนมาใช้ในการแก้ปัญหาร่วมกันด้วย นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการสร้างสภาพแวดล้อม ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือนักเรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ
Oh, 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 oh.